อ่าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวปุณปุณจะมาอ่านนิทานให้ฟังก่อนนอนนะคะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สำเนียงเสียงสัตว์
ไหนขอดูหน้าปกด้วยสิคะ อืมอ่ะ
สำเนียงเสียงสัตว์
แล้วจะอ่านกี่หน้าคะ สองก็พอนะแม่ว่าได้ไหม เอาแล้วเปิดอ่านได้ลูกไม่ต้องไปโชว์แบบนั้น
สำเนียงเสียงสัตว์
เอาปุณปุณต้องหันหน้าเข้าตัวเองแล้วอ่านลูก ถ้าอย่างนั้นมันจะอ่านไม่เห็นไงคะ
เห็น หนูตาดี ไก่เอ้ยไก่ ชูคอคันไป เอกกี้เอกเอก ลูกเอ้ยลูกไก่เพิ่งออกจากไข่ ลูกไก่กุ๊กกุ๊ก สองหน้ายัง
จะเอาอีกไหมล่ะคะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวสี่ก็พอ เป็ดเอ้ยเป็ด ส่งเสียงอึงเอ็ด เป็ดร้องกาบกาบม้าเอ้ยม้า เห็นคนเดินมาเห่า ม้าเห่าห้องห้อง
พอแล้วล่ะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค